ร่องมรสุมจะมีกำลังแรงขึ้นและเริ่มชัดเจน ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าสู่แนวร่องมรสุมหย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ในวันนี้ช่วงค่ำคืนแนวโน้มสภาพอากาศของประเทศไทยฝนจะพีคมากที่สุดระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสอง มิถุนายนและแนวโน้มเส้นทางของพายุลูกนี้จะส่งผลกระทบให้มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมประเทศไทยมีกำลังแรงไปอีกกี่วันติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะแมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศ กราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง แลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ ติดตามอัปเดตเส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำ เก้าสิบสอง ดับเบิลยู ในวันนี้คาดว่าจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ผ่านบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ในช่วงประมาณ สิบสี่ นาฬิกาเป็นต้นไป และจะทำให้ร่องมรสุมในประเทศไทยมีกำลังแรง ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน และภาคตะวันออกนั้นจะมีฝนตกหนักสองปัจจัยคือร่องมรสุมปกคลุมประเทศไทยตอนบน ส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากมหาสมุทรอินเดียและทะเลอันดามันเข้าปกคลุมที่ภาคใต้ ภาคตะวันออกด้านรับลมมรสุม ช่วงดึกประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกาไปจนถึงช่วงเช้าของอีกวันคือวันที่ สิบ จะมีฝนตกหนักบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ช่วงวันที่ สิบ มิถุนายน เป็นวันที่ฝนตกมากที่สุดเนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำได้เคลื่อนมายังฝั่งตะวันตกค่อนมาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทำให้บริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบน มีฝนตกหนัก ส่วนช่วงค่ำคืน ปริมาณฝนพื้นที่สีแดงจะตกหนักที่ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออกตอนบน ด้านรับลมมรสุม จังหวัดจันทบุรี จังหวัดตราด นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ส่วนภาคเหนือตอนล่าง พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ ภาคกลาง ตั้งแต่นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ภาคตะวันออก ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม สุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ร้อยเอ็ด ยโสธร จะมีฝนในช่วงเย็นจนถึงค่ำ ส่วนช่วงดึกวันที่ สิบ มิถุนายน ฝนจะไปตกหนักตอนบนของภาคเหนือ เชียงราย พะเยา น่าน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร อุดรธานี หนองบัวลำพู มุกดาหาร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร วันที่ สิบ ไปจนถึงช่วงเช้าวันที่ สิบเอ็ด เตรียมรับมือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดแรงไปเลี้ยงพายุดังกล่าวและอาจทวีกำลังแรงเป็นพายุดีเปรสชันและโซนร้อน เส้นทางของพายุค่อนมาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือใกล้กับบริเวณประเทศเวียดนามทำให้สปป.ลาวประเทศไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกหนัก ในช่วงวันที่ สิบ ไปจนถึงวันที่ สิบสอง มิถุนายนเส้นทางของพายุคาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งบริเวณเกาะไหหลำและเคลื่อนขึ้นสู่บริเวณประเทศจีนในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม มิถุนายนอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องเพราะร่องมรสุมจะมีกำลังแรงในช่วงที่พายุเคลื่อนอยู่ในทะเลจีนใต้ระหว่างวันที่ สิบสี่ ไปจนถึงประมาณวันที่ สิบเก้า มิถุนายนปริมาณฝนจะลดลงมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวบริเวณอ่าวเบงกอลตอนบนจะทำให้เกิดฝนได้อีกครั้งในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนแต่ปริมาณฝนจะน้อยกว่าในช่วงวันที่ เก้า จนถึง สิบสาม มิถุนายนค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในแต่ละภาควันนี้ฝนเริ่มดีงามและมีฝนเกินกว่าร้อยละหกสิบของพื้นที่เกือบทั่วไทยบริเวณภาคเหนือเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่เกิดฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านอุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครและนครพนมอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่โดยมีฝนตกในจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครและสมุทรสงครามอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสโดยลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลาอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส และสูงสุดประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ซึ่งลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พัดกำลังค่อนข้างแรง พี่น้องเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งเนื่องจากคลื่นลมสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวประมง ชาวเรือ เนื่องจากในช่วงนี้ออกเรือหาปลาได้ยากมาก ฝนตกต่อเนื่อง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเกิดฝนฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบ ของพื้นที่ระหว่างช่วงบ่ายจนถึงค่ำมักจะมีฝนเกิดขึ้น และในวันที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมาเวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกา ฝนตกหนักในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็วประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตั้งแต่วันที่ เก้า ไปจนถึงประมาณวันที่ สิบสอง มิถุนายน ฝนจะเพิ่มขึ้นและตกหนักบางแห่ง หย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ เริ่มมีกำลังแรง คาดว่าจะพัฒนาเป็นพายุดีเปรสชันได้ ในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ จะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศจีน หลังจากนั้นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มพัดกำลังอ่อนลง ร่องมรสุมจะเคลื่อนขึ้นไปปกคลุมที่ประเทศจีน ฝนอาจลดลงในช่วงวันที่ สิบสาม เป็นต้นไป และในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง มิถุนายน ปริมาณฝนอาจกลับมาตกใหม่ แต่ยังมีฝนเล็กน้อย ช่วงปลายเดือนมิถุนายนประมาณวันที่ ยี่สิบห้า เป็นต้นไปค่ะ ลุ้นกันอีกครั้งฝนทิ้งช่วงกี่สัปดาห์ ติดตามอัปเดตกันอย่างต่อเนื่อง แอดมินแมวสุขสันต์ทันข่าวจะนำข้อมูลมาฝากพี่น้องทุกท่าน ในวันนี้ไปจนถึงประมาณวันที่ สิบสอง พีคที่สุดวันที่ สิบ ฝนจะเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่เกือบทั่วไทย ยกเว้นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ตลอดช่วงมีฝนประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ค่ะ อัปเดตกลุ่มเมฆฝนในวันนี้ บริเวณภาคเหนือตอนบนและสปป.ลาวตอนบนมีฝนตกหนักมาก ไซยบุรี เวียงจันทร์ โพนสวรรค์ หลวงพระบาง มีฝนตกหนักจนถึงตอนบนของสปป.ลาว ส่วนประเทศไทย จังหวัดเชียงราย มีฝนเกิดขึ้นด้านฝั่งตะวันออกใกล้กับสปป.ลาวค่ะ ฝนตกอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยจนถึงปานกลาง ตั้งแต่อำเภอเชียงแสน ดอยหลวง เวียงเชียงรุ้ง เชียงของ พญาเม็งราย ขุนตาล เวียงแก่น และอาจมีฝนตกหนักบางแห่งด้วยค่ะ ส่วนจังหวัดพะเยา มีฝนปกคลุมทุกอำเภอเลยค่ะ เป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง แต่ก็มีฝนปกคลุมทั้งอำเภอ โดยเฉพาะในบริเวณฝั่งตะวันออก คืออำเภอเชียงคำภูซางอาจมีฝนตกหนัก อำเภอปง อำเภอเชียงม่วนอาจมีฝนตกหนัก ตั้งแต่อำเภอจุนภูกามยาวดอกคำใต้ อำเภอเมือง อำเภอแม่ใจเป็นฝนเล็กน้อย จังหวัดน่าน พื้นที่สีแดงเนื่องจากสปป.ลาวแขวงไซยบุรีฝนตกหนักทำให้จังหวัดน่านฝนตกหนักไปด้วยค่ะ พื้นที่ใกล้เคียงค่ะ ความร้อนความชื้นมาสะสมอยู่ในบริเวณภาคเหนือทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองในวันนี้ จังหวัดที่มีฝนตกหนักมากที่สุดในค่ำคืนประมาณศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าคือจังหวัดน่าน อำเภอเฉลิมพระเกียรติทุ่งช้างสองแควเชียงกลาง อำเภอปัวบ่อเกลือ ท่าวังผาสันติสุขแม่จริม อำเภอภูเพียง อำเภอเมืองน่าน อำเภอบ้านหลวง อำเภอเวียงสา นาน้อยและนาหมื่นฝนปกคลุม โดยที่นาหมื่นอาจมีฝนบางๆเบาๆ พื้นที่ที่มีฝนมากที่สุดตกหนักมากที่สุดจะอยู่ที่อำเภอเมืองน่าน ภูเพียงสันติสุขและแม่จริมค่ะ ส่วนจังหวัดแพร่มีฝนเกิดขึ้นตอนบนเป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางตั้งแต่อำเภอสอง อำเภอร้องกวาง หนองม่วงไข่ อำเภอเมืองแพร่ อำเภอลองและสูงเม่น ส่วนตอนล่าง อำเภอเด่นชัย อำเภอวังชิ้น ฝนน้อยค่ะ จังหวัดลำปางมีฝนเกิดขึ้นเล็กน้อยที่อำเภอวังเหนือ อำเภอแจ้ห่ม อำเภองาว และอำเภอแม่เมาะ ส่วนจังหวัดตากมีฝนตกหนักเป็นหย่อมๆ บางพื้นที่เท่านั้นเป็นพื้นที่แคบๆ ได้แก่อำเภอท่าสองยาง แม่ระมาด แม่สอดพบพระ อำเภอสามเงา อำเภอบ้านตาก และอำเภอเมือง ฝนตกหนักเป็นพื้นที่สีแดงเข้มโดยเฉพาะในอำเภอแม่สอดพบพระและแม่ระมาด เตรียมรับมืออาจเกิดน้ำท่วม รอการระบายน้ำ อำเภออุ้มผางมีฝนตกอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ส่วนจังหวัดกำแพงเพชรมีฝนไปด้วยค่ะ อำเภอคลองลานฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดเพชรบูรณ์ พิจิตร พิษณุโลก มีฝนตกบางแห่งค่ะ เป็นฝนเล็กน้อย เช่น พิษณุโลก อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิจิตร อำเภอสากเหล็ก อำเภอเมืองพิจิตร วังทรายพูน อำเภอบางมูนาค อำเภอดงเจริญ ส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ พื้นที่สีแดง จะอยู่ที่อำเภอหนองไผ่ ชนแดน ลมสัก ส่วนพื้นที่อื่นๆจะมีฝนบางเบา เช่นลมเก่า น้ำหนาวค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนช่วงศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าพบกลุ่มฝนตกหนักเช่นในจังหวัดขอนแก่น อำเภอภูผาม่านชุมแพ ชัยภูมิ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ อำเภอคอนสาร หนองบัวแดง อำเภอภูเขียว บ้านแท่น แก้งคร้อ ฝนจะตกหนักตอนบนของจังหวัดชัยภูมิตั้งแต่อำเภอเมืองชัยภูมิจนถึงบำเหน็จนรงค์ท้องฟ้าครึ้มๆเท่านั้นค่ะ ตกหนักคืออำเภอเกษตรสมบูรณ์ ภูเขียว บ้านแท่น แก้งคร้อ และคอนสารค่ะ ใกล้กับจังหวัดขอนแก่น ซึ่งจังหวัดขอนแก่นฝั่งตะวันตกฝนตกหนักมาก ส่วนอำเภอเมืองขอนแก่น อำเภออุบลรัตน์ เขาสวนกวางน้ำพอง บ้านฝาง จะมีฝนได้เล็กน้อยค่ะ ตอนล่างตั้งแต่อำเภอพระยืนจนถึงอำเภอพล มีเมฆครึ้มเท่านั้นค่ะ ไม่มีเมฆก่อตัวที่จะมีฝนเกิดขึ้น จังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ลักษณะของเมฆครึ้ม และมีท้องฟ้าโปร่งบางแห่ง ส่วนจังหวัดมหาสารคามตอนบนอาจมีฝนกันบางๆเบาๆที่อำเภอชื่นชมและเชียงยืน จังหวัดกาฬสินธุ์มีฝนได้เล็กน้อยฝั่งตะวันตก ตอนบนคือท่าคันโทหนองกรุงศรี เป็นฝนบางๆเบาๆเท่านั้นค่ะ ส่วนที่จังหวัดหนองบัวลำพูจะมีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอเมืองหนองบัวลำพู อำเภอโนนสัง อำเภอศรีบุญเรือง อำเภอนากลาง จังหวัดอุดรธานีปกคลุมเกือบทั้งจังหวัด โดยฝนตกหนักจะเริ่มตั้งแต่อำเภอนายูงน้ำโสมบ้านผือกุดจับ หนองวัวซอ อำเภอเมืองอุดรธานี อำเภอเพ็ญ อำเภอสร้างคอม อำเภอบ้านดุง พิบูลรักษ์ และทุ่งฝน จังหวัดหนองคายวันนี้ฝนตกหนักที่อำเภอสังคมพื้นที่สีแดงใกล้กับกรุงเวียงจันทร์ค่ะ อำเภอศรีเชียงใหม่โพตาก ท่าบ่อ เป็นฝนปานกลาง ส่วนอำเภอเมือง อำเภอสะไคร จะมีฝนเล็กน้อยค่ะ ฝั่งตะวันออกของจังหวัดหนองคายคืออำเภอโพนพิสัยเฝ้าไร่รัตนวาปีฝนตกหนัก จังหวัดบึงกาฬทุกอำเภอมีฝนตกหนักเป็นพื้นที่สีแดง เริ่มตั้งแต่อำเภอเมืองบึงกาฬปากคาดโซ่พิสัยพรเจริญศรีวิไลบุ่งคล้า เซกา บึงโขงหลงค่ะ ส่วนจังหวัดนครพนมตอนบนมีฝนเล็กน้อยที่บ้านแพงนาทม ศรีสงครามและนาว่าเป็นฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดอุดรธานีตอนล่างมีฝนเล็กน้อยที่ประจักษ์ศิลปาคมกุมภวาปีโนนสะอาดกู่แก้วชัยวานศรีธาตุและวังสามหมอ ส่วนสกลนครมีฝนตอนบนอาจตกหนักด้วยค่ะ เช่นอำเภอบ้านม่วง คำตากล้าอากาศอำนวยวานอนนิวาสและเจริญศิลป์ตอนล่างฝนน้อยค่ะ ตั้งแต่สว่างแดนดินส่องดาวพังโคนวาริชภูมิ พันนานิคม จังหวัดกาฬสินธุ์มีฝนเล็กน้อย ที่ตอนบนคือสามชัยคำม่วง ท่าคันโท หนองกรุงศรี สหัสขันธ์ค่ะ ตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือท้องฟ้าค่อนข้างโปร่ง สปป.ลาวตอนบนฝนตกหนักด้วยค่ะ ส่วนภาคกลางในช่วงศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้ามีฝนตกปรอยๆและมีฝนตกหนักในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จังหวัดนครปฐม จังหวัดราชบุรี นครปฐม กำแพงแสน บางเลน อำเภอเมืองนครปฐม อำเภอสามพรานพุทธมณฑล นครชัยศรี ดอนตูม จังหวัดราชบุรี บ้านโป่งโพธาราม อำเภอเมืองราชบุรี จอมบึง ส่วนที่สวนผึ้งมีฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดกาญจนบุรีมีฝนเกิดขึ้นที่สังขบุรี ส่วนอุทัยธานีมีฝนที่ลานสัก จังหวัดนครสวรรค์ ชุมตาบง แม่วง แม่เปิล ลาดยาว มีฝนเกิดขึ้นจนถึงอำเภอเมืองนครสวรรค์ค่ะ ภาคตะวันออก มีฝนเกิดขึ้นที่บริเวณจังหวัดตราด อำเภอเมืองตราด อำเภอแหลมงอบ คลองใหญ่ ส่วนเกาะช้างเกาะกูดจะมีฝนกันได้เล็กน้อยค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียม ภาคใต้มีเมฆครึ้มและอาจมีฝนโปรยในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เริ่มตั้งแต่อำเภอหัวหิน มาจนถึงอำเภอบางสะพาน จังหวัดระนองมีฝนเกิดขึ้นที่ละอุ่น กะเปอร์ อำเภอเมืองระนอง จังหวัดภูเก็ต อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดกระบี่มีฝนที่เกาะลันตา จังหวัดตรังมีฝนที่สิเกา กันตัง ส่วนตอนล่างตั้งแต่สงขลาจนถึงนราธิวาสท้องฟ้าครึ้มค่ะ อัปเดตฝนสะสมจากโมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ช่วงเช้าจะมีใกล้กับแนวชายฝั่งด้านรับลมมรสุม จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ภาคตะวันออก จังหวัดระยอง จันทบุรี และตราด จะเกิดฝนในช่วงเช้า เข้าสู่ช่วงบ่ายค่ะ ด้านรับลมมรสุม จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ตรัง สตูล และสงขลาจะเริ่มมีฝนจนถึงปัตตานี ยะลา นราธิวาส ในช่วงประมาณ สิบห้า นาฬิกาฝนจะตกหนักบริเวณภาคใต้ ภาคตะวันออก ตั้งแต่จังหวัดระยอง จันทบุรี ตราด ปราจีนบุรี สระแก้ว วันนี้มีฝนตกหนัก ช่วงประมาณ สิบหก นาฬิกา ภาคตะวันออกจะมีฝนตกหนักพื้นที่สีเหลืองสีแดง ได้แก่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทราฝั่งตะวันออก อำเภอท่าตะเกียบ สนามชัยเขต พนมสารคาม จังหวัดระยอง อำเภอบางจัน อำเภอเขาชะเมา อำเภอแกลง จังหวัดจันทบุรี อำเภอนายายอาม แก่งหางแมว ภาคตะวันออกจะมีฝนจนถึงประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ ภาคเหนือมีฝนน้อยมากๆในวันนี้วันที่ เก้า มิถุนายน ส่วนช่วงบ่ายจนถึงค่ำจะเป็นฝนกระจายตัว ปกคลุมในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตั้งแต่อำเภอปางมะผ้า อำเภอขุนยวม อำเภอปาย อำเภอแม่เสรียง แม่ลาน้อย อำเภอสบเมย จังหวัดตาก อำเภอท่าสองยาง แม่สอดพบพระอุ้มผาง อำเภอเมืองตาก อำเภอวังเจ้า กำแพงเพชร ช่วง สิบหก นาฬิกาจะมีฝนที่พรานกระต่ายโกสัมพีนคร อำเภอเมืองกำแพงเพชร คลองลาน ฝั่งตะวันตกค่ะ และช่วงค่ำประมาณ สิบแปด นาฬิกาฝนจะเคลื่อนตัวมาปกคลุมที่ลานกระบือไทรงาม ทรายทองวัฒนา และบึงสามัคคี ช่วง สิบหก นาฬิกาในเวลาเดียวกันบริเวณจังหวัดลำปาง ลำพูน เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน พะเยา เชียงราย น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยค่ะ ส่วนที่บริเวณจังหวัดสุโขทัย สวรรคโลก ศรีสำโรง อำเภอเมืองสุโขทัย บ้านด่านลานหอย คีรีมาศ และกงไกรลาศ จะมีฝนตกหนัก สิบแปด นาฬิกา รวมทั้งจังหวัดกำแพงเพชร พิษณุโลกจะมีฝนตกหนักที่พรหมพิราม อำเภอเมืองพิษณุโลก บางระกำ บางกระทุ่ม พิจิตรจะมีฝนตกหนักตั้งแต่ประมาณ สิบเก้า นาฬิกา อำเภอเมืองพิจิตร สากเหล็ก วังทรายพูน โพประทับช้าง โพทะเล บึงนาราง บางมูลนาค ดงเจริญ ทับคล้อ ส่วนที่วชิระบารมีสามงาม มีฝนเกิดขึ้นในช่วงดึกๆ ประมาณ ยี่สิบ นาฬิกา เป็นฝนตกระยะเวลาสั้นๆ จังหวัดสุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก ฝนจะตกแช่หลายชั่วโมงค่ะ จนถึงศูนย์นาฬิกา จังหวัดน่าน อำเภอปัว อำเภอบ่อเกลือ ท่าวังผา สันติสุข จะมีฝนตกหนักจนถึงอำเภอเมืองน่าน แม่จริม ส่วนเวียงสานาน้อยนาหมื่นมีฝนน้อยค่ะ จังหวัดเชียงรายฝนจะตกหนักบริเวณฝั่งตะวันออก เชียงแสน เชียงของ เวียงเชียงรุ้ง เวียงแก่น ขุนตาล อำเภอเทิง ป่าแดด จะมีฝนในช่วงประมาณ ศูนย์นาฬิกาจนถึง สี่นาฬิกา ภาคเหนือตอนบน ในช่วงดึกจะมีฝนตกหนัก ยิ่งดึกยิ่งมีฝนมากขึ้น จังหวัดอุตรดิตถ์ พิษณุโลก สุโขทัย พิจิตร เพชรบูรณ์ ฝนจะตกหนักตั้งแต่ลมเก่า ลมสัก เขาค้อ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ชนแดน วังโป่ง อำเภอหนองไผ่ บึงสามพัน วิเชียรบุรี ฝนจะตกไปจนถึงประมาณ สามนาฬิกาของวันที่ สิบ หลังจากนั้นฝนจะลดลง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ช่วงเช้าจะมีฝนเกิดขึ้นได้เพียงเล็กน้อยบริเวณจังหวัดนครพนม มุกดาหาร หลังจากนั้นในช่วงบ่าย สิบห้านาฬิกามีหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุม ฝนตอนบนอาจอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยช่วง สิบหกนาฬิกา แต่จังหวัดนครราชสีมาจะมีฝนตกหนักที่สีคิ้ว ปากช่อง ปักธงชัย วังน้ำเขียว คอนบุรีเสริงสาง จังหวัดบุรีรัมย์ นางรองพลับพลาชัย ละหานทรายบ้านกรวด จะมีฝนตกหนัก สุรินทร์มีฝนตกอยู่บริเวณอำเภอปราสาท กาบเชิง พนมดงรัก จังหวัดศรีสะเกษจะมีฝนตกหนักอยู่ที่กันทราลักษ์ ขุนหาญ ในช่วงประมาณ สิบหกนาฬิกา จังหวัดนครพนมจะมีฝนเกิดขึ้นที่เรนูนคร อำเภอเมืองนครพนม นาว่าสกลนคร อำเภอนาแก ปลาปาก วังยาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนกระจายตัวในช่วง ยี่สิบนาฬิกาไปจนถึงช่วงดึก โดยฝนจะตกหนักที่ขอนแก่น เลย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร อำนาจเจริญ สกลนคร หนองคาย อุดรธานี หนองบัวลำพู จังหวัดเลย และบึงกาฬ ยิ่งดึกยิ่งมีฝนตกหนักจนถึงช่วงเช้าของวันที่ สิบ มิถุนายนค่ะ ภาคกลาง ปริมาณฝนที่จะเกิดขึ้นในวันที่ เก้า มิถุนายน ช่วงเช้าๆยังมีน้อย ช่วงบ่ายจะมีฝนตกหนักที่จังหวัดนครสวรรค์ อำเภอแม่วง แม่เปิล ชุมตาบง จังหวัดอุทัยธานี อำเภอลานสัก ห้วยคด บ้านไร่ จังหวัดชัยนาท อำเภอหันคา เนินขาม จังหวัดสุพรรณบุรี ด่านช้าง หนองหญ้าไซ อำเภอศรีประจัน บางประม้า อำเภอเมือง สองพี่น้อง อู่ทอง นครปฐม กำแพงแสน บางเลน อำเภอเมืองนครปฐม นครชัยศรี สามพราน พุทธมณฑล จังหวัดกาญจนบุรี ท่าม่วง ท่ามะกา อำเภอเมืองกาญจนบุรี พนมทวน ด่านมะขามเตี้ย จังหวัดราชบุรี บ้านโป่ง โพธาราม จอมบึง อำเภอเมืองราชบุรี ปากท่อ ฝนจะตกหนักในช่วงเย็นค่ะ ส่วนจังหวัดนครสวรรค์ สิบแปดนาฬิกาฝนยังคงตกหนักเคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันตก มาปกคลุมฝั่งตะวันออก อำเภอหนองบัวชุมแสง อำเภอเมืองนครสวรรค์ ก้าวเลี้ยว บรรพตพิสัย โกรกพระ พยุหคีรี ท่าตะโก ไผ่สาลี ตากฟ้า ตาคลี ส่วนจังหวัดลพบุรี มีฝนตกหนักตั้งแต่สะโบด บ้านหมี่ โคกสำโรง อำเภอท่าวุ้ง อำเภอเมืองลพบุรี นิคมพัฒนา จังหวัดสิงห์บุรี อำเภอเมืองสิงห์บุรี ท่าช้าง พรหมบุรี จังหวัดอ่างทอง โพชัย วิเศษชัยชาญ อำเภอเมืองอ่างทอง ป่าโมก มีฝนตกหนักในวันนี้ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำค่ะ บริเวณภาคกลางนครสวรรค์จะมีฝนตกไปจนถึงประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตั้งแต่ช่วงเย็นค่ะ เอฟ ซี ที่ขายของตลาดนัดในจังหวัดนครสวรรค์เตรียมรับมือกันด้วยค่ะ ช่วงเย็นวันนี้เตรียมร่มไปด้วยค่ะ หากมีฝนตกจะเริ่มตั้งแต่ประมาณ สิบหกนาฬิกา ภาคตะวันออกช่วงเช้าวันนี้วันที่ เก้า มิถุนายนจะมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงประมาณ ห้านาฬิกาค่ะ อำเภอบ้านนา อำเภอเมืองนครนายก อำเภอองครักษ์ ปากพลี จังหวัดปราจีนบุรี อำเภอกบินบุรี ประจันตคาม ศรีมหาโพธิ์ ศรีมโหสถ อำเภอบ้านสร้าง อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา บางน้ำเปรี้ยว อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา บางคล้า ราชสารจะมีฝนเล็กน้อย ส่วนที่พนมสารคาม สนามชัยเขต แปลงยาว และท่าตะเกียบ อาจมีฝนตกหนักค่ะจังหวัดชลบุรีช่วงเช้าประมาณ ห้านาฬิกาพนัสนิคมเกาะจันทร์บ่อทอง มีฝนเกิดขึ้นค่ะ ส่วนตามแนวชายฝั่งระยอง อำเภอวังจันทร์ อำเภอเขาชะเมา อำเภอแกลงจะมีฝนตกหนักและลมพัดแรงด้วยค่ะ จังหวัดจันทบุรี ห้านาฬิกา อำเภอแก่งหางแมว นายายอาม ท่าใหม่ อำเภอเมืองจันทบุรี เขาคิชกูฏ อำเภอมะขาม โป่งน้ำร้อน อำเภอขลุง แหลมสิงห์จะมีฝนตกหนัก ช่วงประมาณ ห้านาฬิกาถึง หกนาฬิกาส่วนจังหวัดตราดในช่วง ห้านาฬิกาจะมีฝนตกหนักบริเวณอำเภอเมืองตราด แหลมงอบ เกาะช้าง คลองใหญ่ และบ่อไร่จะมีฝนเล็กน้อย เกาะกูดมีฝนเล็กน้อยค่ะ เข้าสู่ช่วงบ่ายในวันที่ เก้า มิถุนายน ภาคตะวันออกจะมีฝนตกหนักที่สนามชัยเขต ท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดระยอง อำเภอวังจันทร์ อำเภอเขาชะเมา อำเภอแกลง จังหวัดจันทบุรี สอยดาวโป่งน้ำร้อน อำเภอเมืองจันทบุรี แก่งหางแมว อำเภอมะขาม อำเภอขลุง เขาคิชกูฏ จังหวัดสระแก้ว อำเภอเมืองสระแก้ว วัฒนานคร คลองหาด วังน้ำเย็น วังสมบูรณ์ ฝนจะตกหนักในช่วงประมาณ สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป พี่น้องปราจีนบุรี นครนายก สระแก้ว ฉะเชิงเทราฝั่งตะวันออก ระยอง จันทบุรี และตราด วันนี้ฝนฉ่ำจนถึงประมาณ ยี่สิบนาฬิกาค่ะ บริเวณภาคใต้ ช่วงเช้ามีฝนเกิดขึ้นกันเล็กน้อย บริเวณจังหวัดระนอง ได้แก่อำเภอกะบุรี ละอุ่น กะเปอร์ อำเภอเมืองระนอง ส่วนที่พังงาภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล มีฝนเล็กน้อยในช่วงเช้าประมาณ เจ็ดนาฬิกาค่ะ ชุมพรมีฝนเล็กน้อยที่หลังสวน ทุ่งตะโก และละแมค่ะ เข้าสู่ช่วงประมาณ สิบห้านาฬิกาบริเวณภาคใต้ จะมีฝนตกหนักที่บริเวณเพชรบุรี ตั้งแต่อำเภอเมืองเพชรบุรีเขาย้อยบ้านแหลม ท่ายาง จนถึงอำเภอชะอำ ส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี พังงาภูเก็ต กระบี่ จังหวัดกระบี่จะมีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอเขาพนม คลองท่อม ลำทับ เกาะลันตา ส่วนจังหวัดตรังตั้งแต่รัศดาห้วยยอด สิเกาย่านตาขาว นาโยง อำเภอเมืองตรังจะมีฝนเล็กน้อยค่ะ นครศรีธรรมราช ฉวาง ทุ่งสง นาบอน จะมีฝนตกหนักในช่วงประมาณ สิบหกนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกา ส่วนที่สุราษฎร์ธานีมีฝนตกบางแห่งค่ะ เป็นฝนเล็กน้อย ตั้งแต่อำเภอบ้านนาเดิมบ้านนาสาร เข้าสู่ช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาภาคใต้ฝนจะลดลงแต่จะมีลมพัดแรงเพราะไปเลี้ยงหย่อมความกดอากาศต่ำที่เริ่มเคลื่อนลงมาที่บริเวณทะเลจีนใต้ใกล้กับประเทศฟิลิปปินส์ช่วงดึกๆของวันที่ เก้า ร่องมรสุมได้เคลื่อนขึ้นไปปกคลุมที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน สปป.ลาวและเวียดนามฝนจะตกหนักในวันที่ สิบ มิถุนายนช่วงเช้าๆเข้าสู่ช่วงบ่ายของวันที่ สิบ ฝนจะตกหนักเกือบทั่วไทย โดยเฉพาะเหนืออีสานกลางตะวันออก ส่วนภาคใต้จะมีฝนด้านฝั่งตะวันตกของภาคใต้คือภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน เส้นทางของพายุในวันที่ สิบ จนถึง สิบเอ็ด มิถุนายนยังคงอยู่ในทะเลจีนใต้ เหนี่ยวนำเอาความชื้นจากลมตะวันตกเฉียงใต้ไปเลี้ยงพายุและผ่านประเทศไทยด้วย ฝนจะตกหนักพีคที่สุดระหว่าง สิบถึงสิบเอ็ด มิถุนายน บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก ส่วนภาคใต้จะเหลือภาคใต้ตอนบน เพราะพายุจะเหนี่ยวนำเอาความชื้นไปทั้งหมด เพื่อเลี้ยงพายุให้อ้วนและใหญ่ขึ้น เมื่อพายุทวีกำลังแรงเป็นพายุโซนร้อนจากพายุดีเปรสชันที่พัฒนาขึ้นมา เคลื่อนเข้าใกล้บริเวณเกาะไหหลำในวันที่ สิบสอง และคาดว่าจะอ่อนกำลังลงเมื่อเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศจีน ประเทศไทยจะมีฝนตกยาวๆไปจนถึงประมาณวันที่ สิบสี่ มิถุนายน หลังจากนั้นฝนจะตกอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เพียงปัจจัยเดียว พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบนยังมีฝนต่อเนื่อง โดยเฉพาะภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านหน้าเทือกเขา ยาวไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ